ไม่ต้องกังวล อาจารย์มาตรวจน้ำไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลย
อาจารย์จะหิวเพราะอาจารย์ใช้เสียงเยอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เอาเราให้เข้าใจที่สุด อาจารย์เตรียมทุกอย่างมาพร้อมอยู่ละ ไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะ อย่างนี้ไม่เอาต้องแกะ คือแกะออกเถอะนะ ต่อให้มีฝุ่นมีอะไรเกาะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าห่อไว้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเราตั้งแต่เราไม่เสริมบารมีตัวเองเหมือนตั้งโชว์ แต่ถ้าแกะแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามาตั้งเสริมบารมีของเรา เพราะเราตั้งเพื่ออะไรเพื่อให้มาปกปักรักษาเรามาเสริมบารมีคนในบ้าน พอห่ออย่างนี้ท่านก็ไม่ได้เสริมเราเลย เหมือนเราเก็บท่านไว้อะ เดี๋ยวแกะให้หมดเดี๋ยวอาจารย์ดูฤกษ์ให้ แล้วก็ให้ฤกษ์ในการแกะจะได้เป็นสิริมงคลโอเคไหมคะแต่เอานี้ถูกต้องเลยเราหันออกหน้าบ้านแบบนี้ตั้งถูกต้องนะคะน้ำเนื่องจากมีองค์เดียวแบบนี้ตอนนี้ตั้งแก้วเดียว เดี๋ยวพอแกะ2ทั้ง4องค์นี้แล้วปุ๊บอาจารย์ขอน้ำตรงนี้1แก้ว แล้วก็ตรงนี้อีก1แก้ว รวมทั้งหมดเป็น3แก้วโอเคไหมคะนะ